นะครับ เส้นชัยริมฝ่ายแคมปิ้งเมืองคองครับ
อ่าตกลงไม่ใช่บุรณาแล้วใช่ไหม
ก็มาซ้อมอยู่ที่บุรณะเขาฝากมา
อ่า
เป็นไงบ้างลูกเกมการชกก่อนน็อกยกแรกโดนอะไรบ้าง
เป็นยัง
โดนเตะตัวหมานะ
ถ้ายกแรกเราเตะขาเราเจ็บขา
คิดว่าออกอาการนิดนึงครับ
แล้วยกสองอะ
ยกสองเนี่ยคุมไปก่อนครับ
แล้วยกสามมาเป็นยังไงบ้าง
เขาสั่งให้เดิน
สั่งให้เดิน ช่วงต้นๆก็เหมือนโดนรับอาวุธเยอะอยู่พอสมควรเลย
ครับโดนมา
คิดว่าจะกลับมาน็อกเขาได้ไหมถามว่า
เพื่อกลับมาได้ครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเราเดินมือขา
ไอ้ไฟต์ก่อนก็ชนะน็อกใช่ไหม
ครับ
ไฟต์ก่อนน็อกยกไหนยกสามอ่ะ
ยกสามครับ
เออนี่ก็ยกสามอีกอ่ะอ่า
วันนี้ทำอะไรคู่ชกน็อกครับ
โดนเข่าแล้วก็โดนศอกครับ
ได้เข่าแล้วก็ได้ศอก โดยรวมพอใจไหมเกมจบไวอย่างนี้
พอใจครับ
มีจุดไหนไหมที่ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไข
แต่ว่าถอยเยอะนิดนึงครับ
ต้องกลับไปบู๊หน่อยนะ
ครับ
ก็เรียกว่าสองไฟต์นี่ติดตาแฟนมวยแล้วนะเส้นชัย
ชนะที่ต่อมากี่ไฟต์แล้ว
มาต่อยที่เชียงใหม่ประมาณเจ็ดแปดไฟต์แล้ว
เจ็ดไฟต์
ชนะน็อกตลอดนะ
นอนๆตลอดครับ
โอ้โหแล้วก็มากรุงเทพมีสองไฟต์แล้วโอ้ไม่ธรรมดา รักษามาตรฐานเอาไว้นะเออเพราะว่าจะเป็นแฟนมวยเขาเขาเขาชอบอยู่แล้วนะเออ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบหกกำลังขึ้นสิบเจ็ด
โอ้โห
อนาคตไกลเลย
สิบหก เออตั้งใจตั้งใจ
อ้าววันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ขอบคุณพี่ๆที่มานวดมานะ
อาชีพอาชีพมีไหมครับ
ที่มีอยู่
เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้นะแต่ก็น่าจะเยอะอยู่เนาะ
เราเป็นชาวเขาวะ
ครับกะเหรี่ยงโปครับ
เขาอะไร ฮะ
กะเหรี่ยงโปครับ
กะเหรี่ยงโปเออโอเคอ่ะไม่แน่อาจจะ